สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสจ.แคราย Channel นะครับวันนี้เราอยู่กัน
พูดให้มันเต็มเสียงเด้
เอาใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอะไร เอาใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสจ.แครายนะครับเมื่อวานไม่แคร์วันนี้ไม่แคร์พรุ่งนี้ก็ไม่แคร์ครับวันนี้เราอยู่กันที่งาน motor show นะครับปี 2020 นะครับ ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับกับการเข้ามาในงาน motor show ครั้งนี้ พี่ โอเควันนี้เราอยู่ที่งาน motor show นะฮะมอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับปี 2020 นะฮะวันนี้ช่องสจ.แครายเราก็จะมาเดินพาเพื่อนเดินชมงานนะฮะไม่รู้ว่าจะได้รีวิวรถอะไรหรือเปล่าเพราะว่าช่องอื่นเนี่ยเขารีวิวไปหมดแล้วนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าในงานมีอะไรบ้างผมชอบสกายไลน์คันนี้มากเลยเพราะว่ามันเหมือนเอาจะเป็นตำนานประเทศไทยนะฮะ R32 ของสิงห์นะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้จริง มันเป็นรถตั้งแต่เรายังไม่เกิดอ่ะมันปี1992อะไรประมาณนี้ก็เป็นช่วงที่เราเกิดพอดี หล่อมาก
ไม่ได้เอามา
มาดูไปด้านไหนได้ป่ะพี่
กูว่าต้องซื้อไม้แล้วนะ บอง
ฮะ
กูว่าต้องซื้อไม้แล้วนะ
หล่อจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูมูดมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ผมเห็นเขาประมูลกันล่าสุดอะ ซื้อกันตั้ง 2-3 ล้าน
R32 ใช่ป่ะ
ทั้งคันอะเออ
ถ้า 2-3 ล้านได้แค่ล้อก็ไม่คุ้มอ่ะนะ <laughs> ลืมขอบคุณอะไรอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องขอบคุณพี่พันธ์ใช่ไหมฮะที่เป็นสปอนเซอร์นะให้ บัตร motor show เป็นบัตรให้บัตร motor show มานะให้พวกเราได้เข้าแบบว่าไม่เสียตังค์กันเลยทีเดียวนะโอเคครับต้องขอบคุณพี่พันธ์มากครับขอบคุณครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่า ในบูธต่างๆเนี่ย วันนี้จะเน้นมอเตอร์ไซค์เป็นหลักดีกว่าเนาะโอเคครับไป
เนี่ย
อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าช่องเรารวยเราอาจจะซื้อมาขับเล่นกันนะฮะ
อันนี้เฉพาะไฟแต่ง500,000อ่ะ
500,000
เฉพาะไฟแต่ง
ชอบ
โอ้โห
รถระดับตำนานผมว่าต้องเป็นคันนี้เลย NSX ที่เลือกเนี่ยเขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่แอม รู้ไหม
รถหน้ายาวมีเวลาบอกไหม
ห้ามจับห้ามจับห้ามจับจะขับถึงกัน
ไม่มีเวลาบอกคันนี้ไม่ได้วิ่งมั้งรถยังสะอาดอยู่เลย
พี่แอมดูยางดิ เหมือนยางยังไม่ได้ใช้เลยนะดูดิ
มึงดูโบเขาดีกว่า โบ10 ล้ออ่ะ
ตรงที่คนขับดูไมค์อะไรเขาแบบ สุดนะ
พิกัดพวกนี้มันจะวิ่งอยู่แค่ไม่กี่วิเอง7 วิ 6อ๋อนี่ไงเวลา6 วิ
วิ่งไปไหนอะ1/4 ไมล์
พริบตาเดียวอ่ะ
พริบตาเดียวถึงเลยอ่ะ 1 2 3 4 5 6
เป็นเครื่อง 3 UZ มั้ง3 ดอวางเครื่อง UZ ปกติเราก็จะเห็นพวกวางเครื่อง VTEC ใช่ไหมแต่อันนี้คันนี้เป็นรถดิฟนะ ทำได้ไหน3 ดอรถดิฟ
หล่อวะ โอ้โห ไอ้ZX6เราเคยไปลองขับมาแล้วเนาะ ขาผมไม่ได้สั้นนะ รถมันสูง เอาจะบอกว่าคัดป้ายแดงนี่มันเด้งดึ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 งดีจังเลยเดี๋ยวเราลองไปเข้าคอมตัว400ว่ะแต่ตัว400คนโคตรเยอะเลย ตัว400กับตัว250คนจะมุงเยอะมากไม่เหมือนกับZX6คันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะ ขึ้นคอมได้ป่าวะเมื่อกี้เราไปคอม ZX6 มานะเดี๋ยวเราลองคอม Z25 ตัวใหม่
ดีๆนะ
รถค่อนข้างจะเตี้ยกว่านะ
ถ้านั่งอ่ะ
ถ้านั่งจะขับสบายกว่าเพราะเหมือนตัว ZX6 จะหมอบกว่าเยอะเลยอะ
อัน
แฮนด์จับแต่ว่าดูตรงช่วงแฮนด์เนี่ยเขาจะขึ้นมาสูงเห็นปะเห็นปะ
อ๋อแฮนด์ก็เป็นจับโช้คข้างล่างแต่คือ
ใช่แต่ว่าตัวเนี่ยมันยกขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเหมือนถ้าตัวพันเลยมันจะลงไป
เครื่องมันเล็กมากเลยเนี่ยใช่ลูกมันเล็กมากเลยดูดิ
เหมือน ลูกสูบจะไม่ได้แบบมีขนาดที่มันใหญ่มากนะ
จานหน้าเป็นจานเดียว
จานหน้าเป็นจานเดี่ยวโช้คหัวกลับถ้าเทียบกับ แต่ดูราคา
ก็คนตัวเล็กขี่ได้แหละ
ไอราคาของ Z250 ตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่ 269,000
หน้าเขาจะดูบึนๆกว่าหน้าเขาจะดูใหญ่ๆกว่าเนาะใหญ่หน้าใหญ่กว่า400โครงมันจะเล็กครับอาร์มก็เล็ก
400 250แต่ว่ามันเป็น 4จาน400กับ ZX25 โอเคนะสนใจกูหน่อย เนี่ย มาดูนี่ตอนนี้กุญแจเขาจะไม่ได้ใช้กันแล้วนะเขาจะเป็นเหมือนกุญแจชิปกันหมดแล้วเห็นไหมเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ โอเคเดี๋ยวลองคล่อมดู ตัวกูอาจจะอ้วนหน่อยนะ คน อุ้ย สบายเลยอ่ะ
แล้วมิติเป็นยังไงต่างกับตัว250ไหม
ผมว่าใกล้เคียงกัน
ความกว้างความระดับ
ความ กว้าง ถังอ่ะ ถังค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัว250นะ แต่ว่ามองตรงเนี้ย ตัว feel ของ250อ่ะมันจะดูแบบซิ่งกว่าเอาพูดไง แบบโช้คอะไรครับแบบจับโช้คอ่ะ
แต่ผมว่าช่วงนี้เขาจะดูใหญ่กว่าไหมหรือว่าเท่ากัน
เหมือนจะดูแน่นกว่าเพราะว่า อันเนี้ยอย่าง
เท่ากันแหละแต่ดูแน่นกว่าใช่ไหม
มันดูแน่นกว่าอย่างตรงเนี้ยเรามองไปมันดูโล่งๆเห็นปะ แต่นั้นน่ะมันจะไม่โล่งอย่างเงี้ย
จะแน่นเลย
มันดูแบบว่า เหมือนพวกตัวพันอะ ประมาณนี้แหละราคาก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณ 50,000 กับโช้คที่ได้ นะเครื่องที่ได้โช้คที่ได้ ก็ลองตัดสินใจกันดูว่าชอบตัวไหน
พี่ฟอร์มพาไปดูบาจาหน่อย
ชี้เป้าทำเบาะหน่อยครับสวยครับ
ไม่บอกครับ
ดูจะต่อไปนะ
มีคนมาถามเยอะแล้ว <laughs> ดีเหรอไม่ดีมั้งสวยไหมสวยอยู่นะ
อันนี้มันเหมือนรถในหนังเรื่องอะไรปะ
รถคัสตอม
อ๋อเป็นร้านเป็น
ออกของค่ายเคสปีด
ร้านเคสปีด บาร์คัสตอมจากที่เราไปจับคำๆระหว่าง Ninja 400 นะครับกับ ZX 25 ตัวใหม่ ถ้าดูภายนอกเนี่ย จะดูเหมือนเจ้า ZX มันจะดู ตันกว่านะในช่วงหน้าไฟท้ายสวยกว่าการขับขี่อันนี้ไม่รู้เพราะว่ายังไม่เคยขับ แต่ผมว่านะ
Feeling คล้ายๆกันน่าจะเหมือนตัว400
feeling คล้ายๆกันแต่ว่า ช่วงแบบว่าอัตราการเร่งจะนะ4 สูบกับ2 สูบ
สี่สูบอะ น้องหนักกว่าอยู่แล้ว
ก็
มัน
ราคาก็ ต่างกันอยู่ที่ประมาณ
torque เทิร์กอัดเวลาแซง
50,000 ต่างกันอยู่ที่ 50,000 นะ400 ซีซีกับ250 ซีซี
มันจะมีคนที่แบบอยากได้รถเล็กๆแต่เป็นแบบอยากได้เสียงสี่สูบอย่างเงี้ยก็เป็นน่าสนใจเพราะราคาเขาก็ไม่ได้แรง
แต่ถ้าถามจากที่ดูไหมว่ามีที่เห็นแบบชัดๆก็คือมีเครื่องยนต์4สูบมีโช้คหัวกลับนะแล้วก็เป็นแฮนด์ที่เป็นแฮนด์ทรงสปอร์ตมาเลย โช้คหน้าโช้คว่านะ กับราคาที่เพิ่มมา 50,000 ผมก็ว่ามันก็ไม่แพงหรอก
ก็คือทำไมไม่ให้จานคู่มา
ใช่
จริงๆเป็นรถอย่างเงี้ยเนาะน่าจะให้จานคู่มานิดนึง
ให้ดิคู่มาก็จบนะจริงๆเพราะว่าแต่ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่อง
แต่ผมก็เข้าใจแหละมัน
ราคาอาจถ้าให้จานอะไรมาอาจจะสูงราคาอาจจะสูงกว่านี้ขึ้นไปอีก
ใช่ แล้วด้วยซีซีแค่เนี้ยมันจานเดียวมันก็อาจจะพออยู่แล้ว
คน ก็อาจจะปัดไปเล่นตัว650เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเขาก็อยากให้ราคาที่มันแบบว่า เหมาะสม โอเคเดี๋ยวก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราพาไปดูกับ
บูธซูซูกิ ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่าน
บูธซูซูกิ
เข้าชมการแนะนำผลิตภัณฑ์
แย่งซีนเหรอเราอ่ะ
แยกสี
ขอความกรุณาเข้าชมถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้
ดูซุปเปอร์ดูไหม
ช่วงนี้กระแสรถ KTM ก็
ซบเซาไม่ค่อยมีกระแส
อยู่ดีว่าเงียบเนาะแต่ว่า อันนี้เป็นรุ่นอะไรเป็นนี่
1290เขาว่าเป็นราชานักเก็ตอยู่นะ
Super Duke Super Duke 1290
เพราะว่าเอาเรื่องเหมือนกัน
ฮัลโหลครับครับพี่
บ่อ จะผ้าก็ไม่ผ้าจะเป็น หนัง คือเนื้อเขาเป็นแบบเนื้ออย่างเงี้ยเป็นบ่อรถแข่งอ่ะ สวยดีชอบ แต่ผมชอบดีไซน์เขานะเขาเก็บรายละเอียดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นดูข้างในในโคมสีเสือข้างในอ่ะ รถเขารายละเอียดเยอะ
นำเข้าเจ้าเดียวกัน
ตอนนี้ KTM มันมีตัวอะไรใหม่เข้ามาไหมพี่
ใช่ ถ้า KTM หมอ น่าจะเป็นเนี่ยตัว Adventure
Adventure
790 ใช่
790เป็นเครื่องกี่สูบ
สองโซ่
2สูบ
ใช่
แน่นอนจริง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ยังไม่เป็นทางการนะ แต่ว่าประมาณไว้ไม่เกิน 570,000
อ๋ออันนี้เอาตัวมาโชว์เฉยๆเดี๋ยวเลย
ใช่
ปี 2020
ใช่ 2020
จานคู่ด้วยอ่ะพี่บอง
ก็
GS มันจานคู่ไหม
ฮะ 1,200
เออ
1,200
มันจานคู่ปะ น่าจะจานคู่เหมือนกันมั้ย ก็มีตัวนี้เข้ามา
ฝั่งนี้สวยนะ
ไอ้แล้วไอ้700อ่ะ ที่เป็นทรงอย่างนั้นอ่ะทรงนักเก็ตอ่ะมี
700 อันนั้น 790 Duke
อ๋อตัวอันตัวนี้เลยเหรออ๋อ
ใช่ตัวนู้น ใช่ 790 Duke ดูมันคันเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่ทำไมคันมันเล็กจัง
<laughs> มันทำให้เพรียวลง
อืม
ไฟหน้าสวยนะ ไฟหน้าจะเหมือนนู่นเลย
ตัวเนี้ย 790
ใช่เหมือน Super Duke ไฟหน้า
ไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ว่า ผมไม่อยากได้เหมือนกันแต่มันไม่เข้ามาสักที
อันนี้เข้าแน่นอน
อันนี้เคยเข้ามาแล้ว
ใช่
แต่พอมาเห็นตัวจริงมันก็แปลก
ยังไม่วางขาย
ยังค่ะต้อง Expo จะเปิดราคาแล้วก็รถเข้าล็อตแรก
ๆอืม
วันนี้เอามาโชว์ งานนี้เอามาโชว์2รุ่น รุ่นนั้นกับรุ่นนี้
สามมีตัวนี้ด้วย
3 รุ่น ก็คือแต่ว่าราคายังไม่มา
ประมาณอันนี้จะประมาณ46 460,000ใช่
ตอนเขาทำคลิป teaser เปิดตัวนี้อลังการมากเลย
กระโดดไปสองของกระท่อม
แต่ในคลิปอะตอนนี้เขาเปิดตัวตรงนี้มันจะสั้น แต่อันเนี้ยมันยาวทำตัวออกมายาว
อันนี้ตัวจริงเลย
อันนี้รถตัวจริง standard เดิมๆ
เนี่ยเอาท้ายออก ตอนที่จับบอกว่า ซิ่งแล้วเนี่ย
arm ยาว
อันนี้เขาไว้อันนี้สตาร์ทนี่เหยียบตรงนี้เลย
เออ
<laughs> ไม่ใช่ที่จับจะเอาไว้เหยียบ
สาย stunt อะ
<laughs> สายสตาร์ท
ชอบเลย arm ยาวด้วย
เนี่ยบอกเลยสายสตาร์ท
torque หนัก arm ยาว
ได้เลย
แจ๋วเลย เขาเก็บรายละเอียดกันมาดีนะ
ไปเอากลับไป มีคันเดียวในไทย
อ๋อวันนี้มันวันสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหมพี่
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เราคือเราให้เปิดจองสิทธิ์เฉยๆไม่ต้องวางเงินจอง ใช
อ๋อ่ เพราะรถมันก็ยังไม่แน่นอนใช่ไหมว่าจะ
คือมาแน่นอนแต่คือเราให้สิทธิ์คนที่ถ้าใครพร้อม เรารีบปล่อยรถแต่รถมาเรื่อยๆแต่รถแรกอาจจะมาไม่เยอะ
แล้วศูนย์บริการนะพี่
พี่ของพี่อยู่ลาดพร้าว122
อ๋อ
ใช่แต่มีหลายที่นะต่างจังหวัดก็มี พระราม 5อะค่ะอยู่พระราม 5ก็มีพระราม 5ก็ใกล้
ใกล้ๆ ก็ใครสนใจ KTM มาติดต่อพี่ต่ายได้ครับ ก็แล้วแต่คนชอบอีกอ่ะเออ
แล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนแต่ถ้าคนรู้ตัวรถ performance ตัว KTM อยู่แล้วก็น่าจะรู้อ่ะใส่มันสายวิบากอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ บางคนเขาก็บอกว่าแพงแต่จริงๆอ่ะอยากให้มาดูรายละเอียดในตัวรถมันก่อน มันก็สมราคามันอ่ะ
อันนี้เปิดมาไม่แพงนะตอนแรกแม่งซีซีตามไอ้นี่เลยนะราคาตามซีซีเลย
เออ อืม ใช่ นี่ลดลงมาเยอะแล้ว
ใช่รถตกใจอยู่เหมือนกันลุกอย่างเงี้ย100,000
100,000ใช่เหรอ
100,000ใช่ดิลุก 200
เฮ้ย เจ๋วเลยพี่ปอง
<laughs> ไม่เกิน100,000
โอ้ยตอนนั้นตอนที่เข้ามาใหม่ๆตอนนู้นเลยราคาพอๆกับยาเลย
สวยนะเนี่ย
ใช
เออ่
พอ
สีสวยด้วยตัวใหม่ โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ต่ายด้วยครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับเดี๋ยวเราไปบูธอื่นต่อ
เดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อในงาน ปะ ผมไม่ต้องบอกว่าฟอร์ซ่า300คันไหนนะครับดูจากที่คนมุงก็ด้วยจะรู้แล้วว่าตัวไหนจะเป็นฟอร์ซ่า300
อะไรกันครับเนี่ย